สวัสดีครับ พริกแห้งกระเทียมตำ ใส่เกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วพักไว้ โหระพาเด็ดครับ พักไว้ ปลานิลครับ หั่นชิ้น หั่นเสร็จใส่กะละมังครับ แป้งมัน ใส่น้ำนิดหน่อย ใช้มือถูล้างให้สะอาดครับ ล้างน้ำสะอาดอีกสักสองครั้งครับ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย คลุกให้เข้ากันครับ ตั้งน้ำมันสำหรับทอด รอน้ำมันร้อนครับ น้ำมันร้อนใส่แป้งหมี่ลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็คน ให้แป้งกระจายทั่วครับ แล้วเอาปลาลงไปทอด ทอดใช้ไฟแรงเลยครับ การใส่แป้งลงไปก่อนทอดเพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะนะครับ พอด้านล่างเหลืองแล้วกลับอีกด้านลงครับ รอให้เหลืองเท่ากัน เหลืองกรอบแล้ว เอาขึ้นครับ ใส่ตะแกรงพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดนะครับ พริกกระเทียมลงไปผัดครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ใส่น้ำล้างครกหรือน้ำซุปลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวและซอสปรุงรสลงไปครับนิดหน่อย ชิมดูครับ ได้รสชาติเป็นที่ต้องการแล้วใส่ปลาลงไปครับ ใส่เหล้าจีนนิดหน่อย ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ สุดท้ายใส่โหระพา ปิดไฟครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีมีความสุขครับ